วPA ให้คุณครูได้พัฒนาทั้งพัฒนาด้านวิชาชีพ พัฒนาทางด้านตนเอง พัฒนาทางด้านวิชาการด้วย เมื่อไหร่ถ้าเรามีการวางแผนเตรียมความพร้อมที่ดี พยายามศึกษาเกณฑ์ให้เข้าใจ สิ่งไหนที่เป็นเรื่องใหม่ๆก็เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับพวกเรา การเขียนแผนก็คือเราจะยึดที่บริบทของผู้เรียนและห้องเรียน เราจะหยิบเอาปัญหาที่เราเจอในห้องเรียน เอาปัญหาตรงนั้นกลับมาเขียนแผนให้ดีออกแบบกิจกรรมให้หลากหลาย แล้วก็อยากเป็นคุณครูที่เป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียนตั้งใจเรียนมากขึ้น เห็นความสำคัญของการเรียน ถ้าเราจะขึ้นแค่กระดานและสอนเด็กๆเนี่ยคงสนใจเวลาแค่นิดเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเรามีกิจกรรม เด็กก็จะได้เรียนรู้ เด็กๆสามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้นะคะเข้าสู่ในเนื้อหาในบทเรียนรายบุคคลได้ สร้างองค์ความรู้ที่ตัวเองได้ทำกิจกรรมมา แล้วให้เกิดผลลัพธ์กับผู้เรียนปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขั้นตอนที่1ก็คือขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นตอนนี้คุณครูก็จะมีการทบทวนแจ้งวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็มีการทบทวนความรู้เพื่อเชื่อมโยงความรู้ใหม่นะคะ แล้วก็ให้เด็กทำกิจกรรมคณิตคิดสนุก เพื่อจะเป็นการทบทวนความรู้ ในส่วนของขั้นที่1นี้ก็จะเชื่อมโยงในตัวชี้วัดที่1กับตัวชี้วัดที่2นะคะ ส่วนในเรื่องของขั้นกิจกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะ คุณครูก็ได้ให้เด็กนะคะได้ ช่วยกันตอบนะคะ โดยผ่านกิจกรรมสนุกคิดพิชิตโจทย์ปัญหา โดยใช้บาร์โมเดล โดยผ่านสื่อออนไลน์นะคะ plickers.com ซึ่งเด็กๆให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ร่วมกับการใช้กระดานบาร์โมเดล ซึ่งเด็กๆก็จะเป็นการเล่นเกมไปในตัว เพราะว่าเด็กๆชอบเล่นเกมอยู่แล้วนะคะ เล่นเกมออนไลน์อยู่แล้วที่บ้าน ก็พอมีกิจกรรมแบบนี้ปุ๊บเด็กๆก็ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็หลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จปุ๊บ คุณครูก็มีการ เช็คคะแนนไปในตัว เช็คคะแนนว่าเด็กๆ ทำได้กี่ข้อนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะมีการให้รางวัลเสริมแรงทางบวกนะคะกล่าวคำชมเชย แล้วก็ให้กำลังใจสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้รับรางวัล ในขั้นนี้ก็จะเชื่อมโยงกับตัวชี้วัดที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 แล้วก็ตัวชี้วัดที่ 7 ในส่วนของขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน ส่วนขั้นที่ 3 ก็คือขั้นสรุปค่ะ เด็กๆก็หลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จก็ช่วยกันสรุปความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรม และคุณครูก็มอบหมายนะคะเป็นใบงานเป็นรายบุคคลให้นะคะ ก็ให้เด็กๆสร้างสรรค์ผลงานด้วยตนเอง สร้างองค์ความรู้ที่ตัวเองได้ทำกิจกรรมมานำความรู้จากที่ทำกิจกรรมมาแก้โจทย์ปัญหาใบงานของตัวเอง ส่วนขั้นนี้ก็จะเชื่อมโยงในตัวชี้วัดที่ 8 ค่ะ ก็จะครบพอดีทั้งหมด 8 ตัวชี้วัด
คุณครูพิสมรเป็นคุณครูที่ใจดี และสอนเข้าใจง่ายมากค่ะ มีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายน่าสนใจค่ะ
สนุกเข้าใจในการเรียนมากขึ้นค่ะ เพราะคุณครูมีเกมมีกิจกรรมที่หลากหลาย ให้นักเรียนได้ทำอยู่เสมอค่ะ
เวลาเราสอนเด็ก เด็กมีรอยยิ้ม คุณครูก็มีความสุขด้วย มีความภาคภูมิใจมากในวิชาชีพครู สิ่งที่เราถ่ายทอดความรู้ไป เด็กๆสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ มีความสุขในการเรียน มีรอยยิ้ม สามารถนำความรู้ที่คุณครูสอนเนี่ยไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหา หรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ย นั่นก็คือรางวัลของคุณครูผู้สอนค่ะ